แน่นอนพวกนี้มาไหม
เริ่มด้วยการเปิดโปรแกรม
ขาตองงองอมากเลย อย่างนี้เลย แรงนะเนี่ย
เลือกที่ Import Media
เปลี่ยนที่เตะไหม
เพิ่มไฟล์รูปภาพและเสียงที่เราต้องการ
แรงครับ
เมื่อได้สิ่งที่เราเพิ่มแล้ว
เตะแล้ว
ให้นำรูปภาพลากลงมาที่วิดีโอ1ตามความต้องการเลยค่ะ
มา ไม่อยากเอาลำโพงกลับบ้าน มาให้อยู่ยอม มาเตะ เอ้ยฮ่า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  ไม่ฟองไหมเขาเมื่อกี้หลังพี่โลกับพี่หักเลย ฟองมันจะดันไปลงนี้เนาะพี่ก็ปั๊บฮ่า เนี่ยต้อง แต่มันเรียกมันก็ลงถ้าลงเก่งไงมันแรงนี่ไง
ต่อมาให้ลองกดเพลย์ดูว่าสวยงามพอแล้วหรือยัง
ขาพี่เลยรับไง ฮ่า
นี่ผมไม่ได้มานวดนะ I know where I came from. I know where I came from. I know where I came from, where I came from. เสียงพิณดังแววขับขานขับกล่อมลำนำเพลงแรปฉันเป็นตำนานไม่มีวันลืมรากเหงาและลูกอีสานแค่ได้ยินเสียงแคนก็ดังก้องถึงจิตวิญญาณ ออกมาไกลตั้งแต่เช้าจนหลดค่ำจนดวงตะวันมันหมุนกลับสลับเปลี่ยนวันเหมือนฤดูกาลมีร้อนหนาวและแปรผันสลับสับเปลี่ยนกันไปตราบจนวันที่ลาลับและสรรพสิ่งเวียนผันสมองและสองเท้าสัมพันธ์กันคือมุ่งมั่นและก้าวเดินต่อทุกคำที่เขียนสัมผัสกันแค่เพียงเท่านั้นมันก็คงเกินพอ It's so incredible เกินอธิบาย some kind of miracle สิกูทุกรายได้
เป็น
I kill them all.
ประจำกับในทุกวันที่ต้องกระทำสองมือสองเท้าที่ต้องฝ่าฟันยอมทิ้งความจริงเพื่อแลกความฝันมาสิ่งที่ยังตามหามันอยู่อีกไม่ไกลสิ่งที่จะ
เมื่อวิดีโอจบแล้ว ตกแต่งเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จ กดบันทึกและตั้งชื่อไฟล์ตามใจชอบได้เลยค่ะ
รู้ละ เกมพี่มันไม่ขึ้น เกมมันสวย